เอ่อคือแบบเอ่อผมมาเอ่อดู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 เอ่อเอ่อการ์ดการ์ดการ์ดของ scorecard แล้วก็มัน
คะแนน scorecard
actually เสมอเป็น even
เอาจริงเสมอฮะ
อ๋อ
ใช่แต่เป็นเสมอแต่ใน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 เอ่อในกฎหมาย
แต่ว่าต้อง เอวัน
ONE กติกา ONE คือแบบตอนอยู่เป็นเสมอ even นะ
ครับ
อยู่ต้องไปใครโดนน็อก
อ่า
ใครโดนใครโดนตก
ก็คือดาว
เขาจะ down หรือว่าถ้า
อืม
อ๋อได้นับอ่ะ
เกิดไม่มีน็อกทำไมถ้าเกิดไม่มีน็อกนะทำไมไม่ไม่ไม่มีน็อกจะเป็นใคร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 
นับ อ่า แตก
แตกเข้าใจป่ะ
อ่า บาดเจ็บมากกว่า
แต่ใน referee ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมันมันมันเอ่อเสมอ
ครับ
อืมเหมือนว่า
เข้าใจป่ะใช่
ชนะเพราะนับใช่ไหมครับชนะเพราะนับเป็นเหมือนเหมือนคะแนนทดเหมือนแต้มทดทดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะเพราะว่า scorecard มันมันมัน scorecard มันเป็นเป็นเอ่อเป็น even
ครับ
เป็น draw
เป็น draw
อื
แล้วก็แต่แต่ใน
ม
อ๋อโอเค
ONE ไม่มี draw ไง
ไม่มี draw
เราต้องไปที่โอเคใครใครโดนน็อกหรือว่าอะไร
ก็คือ
ใช่ใช่น็อกดาวน์
โดนอาการบาดเจ็บมากกว่าหรือว่ามีคะแนนที่ถูกนับ
ใช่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 
ครับผมอันนี้ก็คือมีคนแพ้ชนะแน่นอน
แต่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่เดี๋ยวเขาจะออก scorecard scorecard ให้ทุกคนดู
ออกการ ครับ
ให้ทุกคนเข้าใจ